สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับครอบครัวน่ารักนักออกแบบกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกแล้วครับ วันนี้นะเราก็จะมาทำชั้นวางต้นไม้เล็กๆ ที่วางตามโต๊ะ หรือว่าสำหรับคอนโดเล็กๆ ที่แบบว่าต้องการพื้นที่สีเขียวเล็กๆ ไว้บนโต๊ะอาหาร หรือว่าไว้ตรงห้องรับแขกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เขาเป็นที่นิยมมากเลยเขาเรียกอะไรแคคตัสอะไรสักอย่างเนี่ยคุณพ่อก็ไม่รู้เรื่องนะแต่ทีนี้คุณแม่ก็เลยบอกว่า เราพอมีไม้เหลือไหมเรามานำเสนอให้เพื่อนๆ FC ทุกคนเขารับชมกันดีกว่าว่ามันทำยังไงขั้นตอนมันทำยังไงมันยากไหมแล้วต้องใช้ไม้เยอะแค่ไหนนะ ก็ขอบคุณ FC ที่ทักทายกันเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับท่านใดเข้ามารับชมแล้วยังไม่กด Subscribe อย่าลืมกด Sub และอย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราทางช่อง Design Family นะครับ วันนี้ก็เราจะมานำเสนอเรื่องนี้เนี่ยอุปกรณ์ที่ต้องมีก็คือมีสว่านมือหรือสว่านถ่านนะครับ แล้วก็ไม้ฉากน็อตเกลียวปล่อยเลื่อยดินสอ แล้วก็ตลับเมตรนะครับเบื้องต้นอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้เลยครับ ไม่ยากแล้วก็มีไม้เหลือๆนะครับ จากที่คุณพ่อตัดไว้แล้วก็ไม่ได้ทิ้งนะครับ ก็เอามาใช้ทำนะครับ เดี๋ยววันนี้คุณพ่อจะทำให้ดูสัก2แบบนะครับ จะได้แบบเป็นไอเดียแนวทางให้เพื่อนๆว่า ถ้าอยากทำเองแบบนี้ทำยังไงแล้วต้องใช้ไม้เยอะแค่ไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราซื้อไม้มามัดหนึ่งเนี่ยเป็นไซส์เนี่ยนะไซส์หน้านี้นะครับ มัดหนึ่งมัน500กว่าบาทนะครับ มันจะได้ประมาณ5เส้นตกเส้นละ100แหละ100นิดๆแล้วก็ไม้เส้นหนึ่งเนี่ยสามารถทำได้ประมาณ 4-5 ตัวเลยเผื่อใครแบบกำลังมองหาลู่ทางหรืออยากได้อาชีพเสริมหรืองานเสริมเนี่ยก็คือทำแบบนี้แล้วก็ไปโพสต์ขายดูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อก็ทำแบบนี้พ่อก็ทำขายอยู่นะ ก็ลองเข้าไปดูกันก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวแบบนะ ก็ยังคงอีกเช่นเคยเดี๋ยวคุณพ่อทิ้งไว้ข้างล่างลิงก์ให้ แล้วก็เข้าไปดูเอานะครับ ในข้อความด้านล่างเดี๋ยวคุณพ่อจะทิ้งไว้ให้นะครับ แล้วก็เข้าไปดาวน์โหลดกันได้ฟรีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า เราจะทำเป็นชั้นเหมือนขั้นบันไดสัก3ชั้น แล้วก็อาจจะทำเป็นตู้เป็นบล็อกเลยนะ แต่ว่าไม่มีฝาปิดหลังนะ ก็คือทำขั้น อันนี้ทำง่ายมากเลย แทบจะไม่ต้อง อันนั้นเลย แล้วก็อยู่ที่ไซส์ของเพื่อนๆเลยว่า พื้นที่เล็กเราก็ทำย่อให้มันเล็กลง พื้นที่ใหญ่เราก็ทำให้มันใหญ่ขึ้นแค่นั้นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปเลื่อยไม้กันก่อนเลยดีกว่า ขั้นตอนมันไม่ได้มีอะไรมากเลย เลื่อยไม้อย่างเดียวแล้วก็ตัดแล้วก็ประกอบเลยครับ ไปชมพร้อมกันเลยว่ามันจะยากง่ายแค่ไหน เราก็ตัดมาแล้วนะ ก็เป็น 30 ไซส์ 30 นะ เป็นขาจับนะ ไซส์ 30 นะ ก็ถ้าเราไม่ใช้น็อตเกลียวปล่อยสว่านเจาะนำเพื่อเห็นรูน็อตเนี่ย เราก็ใช้ตะปูตอก ใช้ตะปูตอกนะ หรือไม่มีก็เกิดคนที่มีก็ใช้ปืนลมยิงมันก็จะง่ายนะครับ แต่ว่าของคุณพ่อเนี่ยปืนลมมีแต่มันเสียงดังก็เลยไม่อยากใช้ก็ใช้ ตะปูของปืนลมนี่แหละ แต่เอาค้อนตอกเอา เพราะว่าไม้มันไม่ใช่ไม้เนื้อแข็งนะครับ เดี๋ยวเราต้องทำการตัดบากอีกเพื่อให้มันเอียง ลักษณะอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวเราตัดไม้ต่อกันครับ โอเคเราก็ได้แล้วนะ ก็คือได้ไม้ตามที่บอกนะครับ ซึ่งในเว็บเขาขายกันแพงมากเลยนะ หลายร้อยนะ แต่พอดีลูกค้าสั่งคุณพ่อคุณพ่อก็เลยมาทำคลิปนี้สอนไปด้วยเลยเผื่อใครอยากมีรายได้พิเศษนะครับ ก็ ของคุณพ่อก็ขายไม่แพง 99 บาท นะ ก็ลองไปดูกันนะ มีหลายแบบหลายทรงนะ เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ของเพจ diybydad ไว้ให้นะครับ เข้าไปดูได้ว่าสนใจรุ่นไหนตัวไหนอะไรยังไงนะครับ คุณพ่อมีทำวางขายเช่นกัน นะครับ ไปเราไปลุยกันต่อเลย เดี๋ยวเรา ต่อไม้เลย ประกอบไม้เลยนะครับ ทีนี้ก็คุณพ่อก็จะใช้ตามที่คุณพ่อบอกคือคุณพ่อจะ ใช้ตะปูตอก นะ เราจะไม่ใช้ น็อตเกลียวปล่อยละ เพราะว่าน็อตเกลียวปล่อยเดี๋ยวมันอาจจะทำให้ มัน เห็นน็อตมันจะไม่สวยนะ เราก็จะใช้ตะปูตอก นี่เราก็จะได้แล้วนะ แคคตัส ที่เขาเรียกกันนะ เป็นประมาณนี้ นี่ วางได้3ชั้น ก็วางด้านข้างก็ได้นะครับ จะได้ดูได้เหมือนกัน นะเดี๋ยวเราไปดูกันอีกแบบหนึ่งแล้วกันนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะออกมาหน้าตาเป็นไงนะครับ อีกแบบหนึ่ง แล้วเราก็ พับฉากดู นะครับ ก็ได้ประมาณนี้แล้วก็ ตอกข้างหลังอีก ตอกข้างหลังนี้ นี่เราก็ได้ช่องตอกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็มี แผ่นนี้ ติดขั้นตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีแผ่นนี้กั้นกลางตรงนี้อีกทีนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันสำหรับที่วางของต้นไม้วางเค้กวางอะไรเนี่ยเหมือนร้านค้า เดี๋ยวไปชมกันต่อ นะเดี๋ยวเราก็ขั้นกลางตรงนี้ นะแล้วก็เอาไม้แผ่นนี้มาติดทางด้านนี้นะ เดี๋ยวเราตีชิดมาทางนี้นะ ช่องตรงนี้มันก็จะกว้างหน่อยสำหรับต้นไม้ที่มันเป็นสูงๆนะครับ เดี๋ยวเรา ตบมาทางนี้แล้วเราตอกตะปู นะครับ อย่างนี้ก็ได้ทางฝั่งนี้ก็ได้ใกล้กว่านะแล้วก็ตอกตะปูแบ่งครึ่งกลางไปเดี๋ยวทำให้เสร็จไปเลยครับ โอเคก็ได้แบบนี้เลยเป็นอย่างนี้เลยนะครับ เนี่ยเราก็วางตามโต๊ะอาหารก็ได้นะ หรือว่าห้องรับแขกนะครับ หรือเอาไปประดับตกแต่งห้องสวยๆเลยนะครับ แบบนี้ชั้นวางแบบนี้หรือแบบนี้เราทำให้ดูแล้วทั้ง2แบบเลยนะครับ วันนี้ เป็นไงเพื่อนๆตกแต่งโต๊ะอาหารนะครับ นะ มุมไหนก็สวย เอาไว้ตั้งโชว์ในบ้านเรานะ และอันนี้ก็อีกสำหรับอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่วางตามโต๊ะอาหารนะครับ
หรือใครจะเอา
สวยงาม
เค้กเอาขนมเอาอะไรมาวางเป็น set afternoon tea ก็ได้นะคะ
เนี่ยตรงนี้เราก็ชั้นวางได้นะ
เดี๋ยวเราจะหาขนมมาวางด้วย
เราจะเอาไปวางเค้กก็ได้นะ สวยๆ สวยงามเลยนะ โอเคนะ สวยไหมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะ ไปก่อนแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้กับเราช่อง Design Family ช่วง diybydad นะครับ ครอบครัวน่ารักนักออกแบบต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปกันนะครับ สวัสดีครับ